แปลงนี้เป็นแปลงดินทรายนะครับ ตั้งอยู่ที่ หมู่สี่ บ้านบ่อม่วงตำบลทรายขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ ครับปัญหาที่เราเจอหน้าแล้ง ก็คือทางมันจะแห้งนะครับ ทางจะแห้งมากเลยแล้วก็ น้ำหนักของทลายก็ลดลงหน่อยนึง แต่ทลายก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับค่อนข้างสมบูรณ์ทลายใหญ่ นะครับ เราใส่ปุ๋ยตรงรอบทุกครั้งแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ อ่า น้ำเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้ปาล์มของเราเนี่ย ต้นแห้งใบแห้งนะทางแห้งหมดเลยนะครับ ก็ช่วงตัดหน้าแล้งสงสารน้องๆนะครับที่ ร้อนมากเลยอากาศวันนี้นะครับร้อนมาก ทุกคนก็ต้องพักนะครับตอนช่วงนี้ก็ มุสลิมถือศีลอด ช่วงจังหวะนี้พอดีเลยนะครับก็สงสารทีมงานมาก สภาพตอนนี้นะครับต่างคนก็เหนื่อยกันเต็มที่